นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ พบปะกับกลุ่มผู้ชุมนุมจากเครือข่ายสลัม4ภาคที่มาปักหลักชุมนุมกันอยู่ริมถนนอัสดาง บริเวณหน้ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ เพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐ แก้ไขปัญหาสิทธิ์ที่อยู่อาศัยและก็ที่ดินทำกินของชุมชนในที่ดินสาธารณะ ก็มีการเปิดห้องประชุมที่กระทรวงรับฟังการสะท้อนปัญหาในประเด็นต่างๆ คุณอนุทินก็เน้นย้ำนะครับว่าขอให้เชื่อมั่นว่าอะไรที่เป็นปัญหาหรือว่าทำแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชน โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยเกษตรกรผู้ทำไร่ทำนารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่มีทางออกอื่นนอกจากการช่วยประชาชนแก้ไข แต่ทุกอย่างต้องอยู่บนหลักการที่ไม่ขัดกับกฎหมายไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ ถ้าหากว่าไม่เชื่อกันตรงนี้จะคุยกันลำบากถ้าหากว่าประเด็นใดที่อยู่ในกฎระเบียบของมหาดไทยอย่างเช่นระเบียบเก่าที่เป็นอุปสรรคและสามารถปรับปรุงแก้ไขได้โดยอำนาจของหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทย และอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย ก็จะเร่งรัดดำเนินการต่อไป ซึ่งจากการหารือนะครับก็มีการตั้งกรรมการระหว่างตัวแทนประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนัดแรกจะหารือกันในระดับผู้ปฏิบัติงานวันที่ 10 ตุลาคมจากนั้นจะนำผลเสนอเพื่อการตัดสินใจทางนโยบายต่อไป ซึ่งหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นตอนประมาณบ่าย 2นะครับคุณอนุทินก็ไปพบกับผู้ชุมนุมอีกครั้งหนึ่งพร้อมกล่าวถึงผลสรุปการหารือทั้งหมด ซึ่งผู้ชุมนุมต่างก็แสดงความพอใจและแยกย้ายกันเดินทางกลับภูมิลำเนาครับ